สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชาญชัยธงพานิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลธัญรักษ์ขอนแก่น จากปณิธานกรมการแพทย์ทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต ที่ปลูกฝังและหล่อหลอม ให้พวกเราได้มุ่งมั่นพัฒนาการปฏิบัติราชการ เพื่อสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชน ผมต้องขอขอบคุณท่านอธิบดี และผู้บริหารกรมการแพทย์ ทั้งในอดีตและก็ปัจจุบัน ที่เป็นแบบอย่าง เป็นแรงบันดาลใจ รวมทั้งโอกาสให้ผมได้พัฒนาการทำงาน ผ่านการเรียนรู้และประสบการณ์การทำงานที่หลากหลาย อาทิเช่น การปฏิบัติราชการในสถานการณ์โควิด ที่ศูนย์ประสานงานสายด่วน หนึ่งหกหกแปด บริหารจัดการเตียงในกรุงเทพมหานคร การดูแลผู้ป่วยโควิดที่บ้าน หรือ Satellite Home Isolation นอกจากได้ช่วยชีวิตผู้ป่วยเป็นจำนวนมากแล้ว ประสบการณ์การทำงานดังกล่าว ยังสามารถต่อยอดสู่การดูแลผู้ป่วยยาเสพติด ในรูปแบบของ Telemedicine Home Ward ซึ่งเป็นการเพิ่มช่องทางการทางเลือกการรักษาที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้นสำหรับผลงานเด่นได้แก่มินิธัญรักษ์ จากแนวคิดที่จะนำห้างสรรพสินค้าสู่ชุมชนด้วยรูปแบบของร้านสะดวกซื้อ สู่ศูนย์บำบัดยาเสพติดครบวงจรด้วยรูปแบบธัญรักษ์ขนาดเล็กสู่โรงพยาบาลชุมชน ซึ่งปัจจุบันเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของกระทรวงสาธารณสุข มินิธัญรักษ์ทุกจังหวัดทั่วประเทศ รางวัลข้าราชการดีเด่นที่ผมได้รับในครั้งนี้ ผมขอมอบให้กับบุคลากรโรงพยาบาลธัญรักษ์ขอนแก่นทุกคน ที่ได้มีส่วนร่วมแรงใจแรงกายในความสำเร็จครั้งนี้ มินิธัญรักษ์ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ติดยาเสพติดหลายหมื่นหลายแสนคน ช่วยสร้างสังคมที่ปลอดภัยจากยาเสพติด ยกระดับบริการสาธารณสุขที่เข้มแข็งขึ้น เพื่อคุณภาพที่ชีวิตที่ดีกว่าของพี่น้องประชาชน
กรมการแพทย์